เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะอิปสวิชทาวน์3-2 ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่านี่เป็น 3 แต้มที่สำคัญของทีมสุดๆครับ ถึงแม้ว่าผลงานในเกมนี้ก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้มีอะไรดีอีกแล้ว เล่นให้ผ่านไปทีละเกม ประคองตัว ชนะเสมอหรือว่าแพ้มีโอกาสเกิดขึ้นได้หมดสำหรับแมนยูไนเต็ดชุดนี้ แล้ววันนี้ครับเกมกำลังมาดีๆนำอยู่ 2-1 ก็ต้องดันมาเสียแพทริกดอกูด้วยการโดนใบแดงโดยตรง และจะต้องหายหน้าไปอีก 3 นัด และก็ต้องมานั่งปรับหมากตัวนักเตะกันใหม่ ดูเป็นอะไรที่วุ่นวายไปหมดครับ แต่อย่างที่บอกไปว่าอย่างน้อยก็ถือเป็นเรื่องดีที่วันนี้เราได้ 3 แต้ม จากการต้องเล่น 10 คนนานเกือบ 60 นาทีเมื่อรวมกับทดเจ็บด้วย ก็ต้องปรบมือให้กับนักเตะทุกคนด้วยครับที่พยายามกันอย่างเต็มที่ก่อนอื่นเราไปดูรายชื่อนักเตะตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมวันนี้กันก่อนนะครับว่ามีใครกันบ้างในแผน 3-4-2-1 นายทวารเป็นอังเดรโอนาน่าครับ 3 เซนเตอร์วันนี้สตาร์ทด้วยเลนี่โยโร มัตไทส์เดลิก และก็แฮร์รี่แม็กไกวร์วิงแบ็ก2ฝั่งครับ ทางซ้ายเป็นแพทริกดอกู และก็ทางขวาเป็นดิโอโกดาโล ส่วนคู่มิดฟิลด์ด้านกลางใช้มาเนลกาเต้กับบรูโน่ ฟ r นันเดส 3 ตัวรุกนะครับอเลฮันโดรกาไนโชจับคู่กับโจชัวเซิร์กซี่และใช้ราสมุสฮอยลุนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า กับเกมนี้ครับเริ่มต้นมาได้แค่ 4 นาทีแมนยูไนเต็ดก็เสียประตูกันแบบสุดช็อกแฟนบอลเมื่ออังเดรโอนาน่าและก็แพทริกดอกูแจกเต็มๆครับสื่อสารกันไม่ดีเจเดนฟิโลจีนได้ยิงหน้าปากประตูโล่งๆไม่เหลืออิปสวิชออกนำก่อน 1-0 หลังจากโดนยิงนำก่อนครับแมนยูไนเต็ดบุกหนักก่อนจะมาตีเสมอสำเร็จนาที 22 โดยเป็นบรูโน่ ฟ r นันเดสที่เปิดลูกฟรีคิกเข้ามาและก็เป็นแซมเมอร์ซี่โขกผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองแมนยูไนเต็ดตีเสมอ 1-1 อีก4 นาทีต่อมาครับนาที 26 แมนยูไนเต็ดก็พลิกแซงนำ 2-1 โดยเริ่มจากลูกเตะมุมของบรูโน่ ฟ r นันเดสแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้โหม่งดาบแรกติดเซฟ ดาโลซ้ำดาบ 2 ไม่เข้า แล้วก็เป็นแมทไทส์เดลิกครับซ้ำดาบ 3 ไม่เหลือแมนยูพลิกแซงนำ 2-1 เกมมาดีๆเลยครับแต่ถ้าว่าแพทริกดอกูไปเข้าหนักกลายเป็นใบแดงโดยตรงโดนไล่ออกไปที่ 43 และหลังจากเหลือ 10 คนไม่นานครับแมนยูไนเต็ดก็โดนตีเสมอช่วงทดเจ็บครึ่งแรกจนได้จากลูกเปิดทางขวาของฟิโลจีนซึ่งดีแลบพุ่งเข้าชาร์จไม่โดนแต่ทว่ากลายเป็นดีครับทำให้โอนาน่าเสียจังหวะปล่อยให้บอลวิ่งไม่โดนใครเข้าเสาไกลไปเลยทำให้จบครึ่งแรกเสมอกันอยู่ที่2-2ครับมาในช่วงครึ่งหลังเริ่มเกมมาได้ 2 นาทีแมนยูไนเต็ดแซงนำอีกครั้งจากลูกโหม่งของแฮร์รี่แม็กไกวร์และเวลาที่เหลือครับด้วยนักเตะที่มากกว่าอิปสวิชทาวน์โจมตีอย่างหนักแต่ทว่าทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้จบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะไป 3-2 คว้า 3 แต้มได้สำเร็จทำให้จากตารางคะแนนตอนนี้ครับมีเพิ่มเป็น 33 แต้มแล้วจาก 27 เกมขยับขึ้นไปอยู่ที่ 14 ของตารางคะแนนครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นที่น่าสนใจหลังเกมกับอิปสวิชทาวน์นะครับมากันที่ประเด็นแรกกองหลังพาเฮเอาจริงๆแล้วจะพูดแบบนี้ก็ไม่เต็มปากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสที่เป็นกองกลางก็มีส่วนร่วมเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นทั้ง3ประตูที่ทีมทำได้ในเกมวันนี้แต่ก็นั่นแหละครับเมื่อประตูแซงนำ 2-1 ทั้ง3จังหวะที่ยิงก่อนจะมาจบที่เดลิกมันก็มาจาก3กองหลังโดยเริ่มที่แม็กไกวร์โมงก่อนติดเซฟแล้วดาโลซ้ำดาบ2ก่อนจะเป็นมัตไทส์เดลิกล้มตัวยิงส่วนประตูชัย3-2ก็เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่สอดโมงอย่างสวยแล้วคำถามคือบรรดากองหน้าไปไหนหมดครับลูกฟรีคิกลูกเตะมุมทั้งฮอยลุนเซิร์กซี่นี่เงียบกริบด้วยเฉพาะฮอยลุนที่ไม่รู้ไปอยู่จุดไหนแทบไม่ค่อยเห็นมีส่วนร่วมเลยและอีกอย่างที่อยากจะบอกนะครับว่านัดก่อนที่บุกเสมอเอเวอร์ตัน2-2 2ประตูที่เราทำได้ก็มาจากกองกลางด้วย มากันที่ประเด็นที่2ครับอังเดรโอนาน่าอีกแล้ววันนี้ครับกับ2ประตูที่เสียไปจะบอกว่าพลาดเต็มๆก็ไม่ได้แต่ถ้าว่ามีส่วนร่วมกับความผิดพลาดเกิน 50% อย่างแน่นอนกับลูกแรกที่เสียครับเจ้าตัวก็สื่อสารกับแพทริกดอกูไม่ดีจังหวะนี้พลาดแบบได้แต่ส่ายหัวเลยครับทำอะไรกันอยู่ส่วนประตูที่2ที่โดนตีเสมอ2-2อันนี้ก็อีกแล้วครับลูกเปิดเข้ามาของฟิโลจีนที่แทบไม่มีอะไรเลยก็เสียประตูมันแบบดื้อๆก็ไม่รู้จะว่ายังไงกันแล้วครับสำหรับเกมรับของเรา ประเด็นที่3ครับบรูโน่ ฟ r นันเดสไม่รู้ว่าหลายคนคิดยังไงนะครับแต่ถ้าว่าส่วนตัวผมค่อนข้างจะ respect กัปตันรายนี้สุดๆและกับเกมนี้ครับที่ทุกอย่างมันดูสับสนไปหมดไม่ว่าจะแผนหรือว่านักเตะที่เล่นไปแบบไม่เข้าใจกันอย่างนั้นก็ได้บรูโน่เนี่ยแหละครับที่ฉุดทีมขึ้นมาและ3ประตูในเกมนี้ครับก็อย่างที่บอกไปว่าจุดเริ่มต้นมาจากเขาทั้งหมดกับลูกตั้งเตะและก็มาได้1แอสซิสต์ด้วยกัน ประเด็นที่4ครับรูเบนอาโมริมกับการถอดอเลฮันโดร กานาโชออกเรื่องนี้ถือว่าเป็นคำถามใหญ่ในหมู่แฟนบอลแมนยูไนเต็ดเลยนะครับซึ่งก็เป็นหลังจากที่แพทริกดอกูโดนใบแดงไล่ออกจากสนามและอาโมริมเนี่ยก็เลือกถอดกานาโชออกและก็ส่งมัสราอุยเข้ามาช่วยอุดช่องโหว่ซึ่งที่จริงมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่จะทำแบบนี้แต่ประเด็นก็คือควรจะเก็บกานาโชไว้กับทีมดีกว่าหรือเปล่ากับสถานการณ์แบบนี้ของทีมแต่ถ้าว่าอาโมริมครับเลือกจะถอดกานาโชที่เป็นความหวังในเกมบุกและก็บทคู่แข่งได้มากที่สุดแล้วออกไปและแน่นอนครับว่า2กองหน้าที่เหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นเซิร์กซี่และยิ่งโดยเฉพาะกับราสมุสฮอยลุนแทบทำอะไรเกมรับจากทีมตกชั้นอย่างอิปสวิชทาวน์ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยแม้แต่สักนิด เรามาต่อกันที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะนะครับเริ่มกันที่คนแรกอังเดรโอนาน่าได้3คะแนนเป็นอีกเกมที่น่าผิดหวังเลยครับสำหรับอังเดรโอนาน่าสื่อสารไม่ดีกับแพทริกดอกูจังหวะเสียประตูแรกส่วนจังหวะที่เสียลูกที่2ก็น่าจะทำได้ดีมากกว่านี้ครับ มาไทส์เดลิก7คะแนนวันนี้เกมรับอาจจะมีหลวมอยู่บ้างนะครับสำหรับเดลิกแต่ก็ถือว่าเป็นคนขึ้นไปทำประตูช่วยทีมพลิกนำ2-1ซึ่งมีความสำคัญมากๆครับสำหรับประตูนี้ แฮร์รี่แม็กไกวร์ 7.5 คะแนนในเรื่องเกมรับวันนี้แม็กไกวร์ถือว่าทำได้ดีครับเล่นลูกกลางอากาศได้อย่างแข็งแกร่งเช่นเดิมแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับเป็นคนโหม่งประตูชัยพาทีมคว้า3แต้มสำคัญนี่แหละและก็ยังมีส่วนร่วมในจังหวะที่ทีมได้ประตูขึ้นนำ2-1ด้วย เลนี่โยโร 7 คะแนน ดูมีพัฒนาการขึ้นอย่างมากนะครับ ใช้ได้เลย มีความนิ่ง เกมรับก็ถือว่าทำได้ดี จ่ายบอลแม่นยำขึ้นเยอะด้วยครับ แถมก็ยังมีส่วนช่วยทีมขึ้นเกมรุกอยู่บ่อยครั้งเช่นกัน ดิโอโก ดาโล 6 คะแนน วันนี้เริ่มต้นด้วยการเล่นตำแหน่งวิงแบ็กทางขวาครับ ก่อนจะโยกไปเล่นทางฝั่งซ้าย หลังจากแพทริก ดอกูถูกไล่ออก แต่สำหรับเรื่องฟอร์มการเล่นแล้วก็ยังไม่ต่างกันมากครับ ยังไม่มีทีเด็ดที่ขาดอะไร ถึงแม้จะมีส่วนร่วมในจังหวะที่ทีมได้ประตูขึ้นนำ2-1 ก็ตาม แพทริก ดอกู 3 คะแนน ต้องบอกว่าฝันร้ายของเจ้าตัวเลยครับ เพราะว่านอกจากจะมีส่วนร่วมในการเสียประตูแรกแล้ว ก็ยังเข้าบอลอันตรายใส่คู่แข่งจนโดนใบแดงไล่ออกในช่วงท้ายครึ่งแรกอีกด้วย มาเนลกาเต้ 6 คะแนน ยังคงสไตล์ดุดัน สกัดหนัก แม่นยำเหมือนเดิมครับ แต่ถ้าว่าเรื่องการผ่านบอลค่อนข้างน่าผิดหวังสำหรับเกมนี้ เพราะว่าทำเสียบ่อยครั้งมาก บรูโน่ เฟร์นันเดส 7.5 คะแนน วันนี้สำหรับบรูโน่อาจจะไม่โดดเด่นในเรื่องการขึ้นเกมครับ และก็ไม่มีโอกาสยิงแม้แต่ครั้งเดียวด้วย แต่กลับทำได้อย่างยอดเยี่ยมในจังหวะการเล่นลูกเซตพีซ เพราะว่ามีส่วนร่วมกับทั้ง 3 ประตูที่ทีมทำได้ในวันนี้ครับ โดยเฉพาะกับประตูชัยที่เป็นคนเปิดลูกเตะมุมให้กับแม็กไกวร์โขกตุงตาข่าย โจชัวเซิร์กซี่ 6.5 คะแนน วันนี้รับบทบาทหน้าต่ำอีกครั้งนะครับ ซึ่งอาจจะไม่มีความอันตรายใดๆ แต่ทว่าในบางจังหวะก็ถือว่าประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีในแดนบนครับ อเลฮันโดร กานาโช 5.5 คะแนน ส่วนตัวแล้วผมเสียดายนะครับที่ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปตามแท็กติกในช่วงท้ายครึ่งแรก หลังจากแพทริก ดอกูได้รับใบแดงโดนไล่ออก แต่ที่อย่างนั้นครับตลอดกว่า 40 นาทีที่เจ้าตัวได้อยู่ในสนามก็ยังไม่ค่อยมีทีเด็ดที่ขาดอะไร ราสมุส ฮอยลุน 5 คะแนน ยังคงไม่มีประโยชน์กับช่วงเวลาที่อยู่ในสนามกว่า 1 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ ไม่มีโอกาสลุ้นทำประตูแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งตรงนี้แหละที่ผมบอกว่าเสียดาย เพราะว่าหากเก็บกานาโชไว้เป็นทีเด็ดลูกโต้กลับก็น่าจะดีกว่านี้ครับ มากันที่บรรดาตัวสำรองนะครับ นุซามัส ราอุย 6.5 คะแนน คาเซมิโร่ 6 คะแนน คริสเตียน เอริกเซน และก็วิกตอร์ ลินเดเลฟ ได้ไปคนละ 5 คะแนนครับ ในส่วนของรูเบน อามูริม เกมนี้แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ให้ไป 5 คะแนนด้วยกันครับ